สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Biw Wipa เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ Biw Wipa จะพาเที่ยวทริปกระบี่นะคะ แล้วก็พามาทัวร์บ้านด้วยว่าลักษณะของบ้านกับเที่ยวทริปเนี่ย มันจะสวยแค่ไหนนะคะ เราไปชมกันเลย แรกเลยเนี่ยหน้าบ้านนะคะ มันมีสระน้ำอยู่นะคะ มันจะเป็นบ้าน ตึกสองชั้นนะคะทุกคน นี่พอเข้ามา ทางนี้วันนะคะ นู่นคุณแม่ นี่ทุกคนมันจะเป็นโซนแบบคาเฟ่ออกคาเฟ่นิดนึงนะคะ แล้วพอเข้าในมาในมันตัวในตัวบ้านเนี่ย มันก็จะมองเห็นสระได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นโซนแจกัน อันนี้เป็นที่นอนเหมือนคล้ายๆแผนไทยเลยนะคะทุกคน อืม อันนี้ก็เห็นสระเหมือนกัน นี่ทุกคนมันจะมีสองห้องนะคะ ห้องนี้กับห้องนู้นหนึ่งหนีบผมอยู่ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดู ชั้นที่สองกันนะคะ ขึ้นบันไดดีๆนะ ล้มได้เลยนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นห้องเหมือนกันนะคะทุกคน มีหลายห้องมาก นี่ห้อง มีทั้งหมดเจ็ดห้องนะคะ นี่ ห้องนี้ ก็ห้องนี้ นี่ทุกคนห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ทุกคน นี่ห้องของพี่บิวนะ นี่มันก็จะเป็น แบบนี้แหละ มีตู้ นี่ ไม่มีอะไรเลย นี่ก็เป็นที่นอนแบบ ไม่ได้พับ นี่พอมาแบบ นี้ใช่ไหม นี่มันก็มอง ลงมาจากชั้นที่สองได้ด้วยนะคะทุกคน อืม ก็ เรียบหรูนะคะทุกคน มองทะลุผ่านจากสระน้ำได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะรอขึ้นเรือกันนะคะ ที่อ่าวนางเลย อนุปรัตน์ทุกคน เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ เราถึงเกาะห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องจ่ายค่าเข้าด้วยนะคะ เด็กหกสิบ อ๋อเด็กสามสิบแล้วก็ผู้ใหญ่หกสิบนะ นี่ระหว่างการเดินทาง โอ้ยพี่นนท์ ถึงเกาะห้องเป็นที่แรกเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเกาะอื่นกันต่อ ไม่รู้ว่าจะเป็นเกาะอะไรเหมือนกัน
คือเราก็ไม่ได้ถ่ายแบบคลิปเต็มๆมาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเราไปหลายเกาะมาก เดี๋ยวกลัวจะแบตเตอรี่มันไม่หมด เอ้ย ไม่ใช่ดิ แบตเตอรี่จะหมดนะคะ เรากลัวแบบนั้น แล้วก็แค่เอาวิดีโอสั้นๆมาฝากนะคะ ทุกคนว่า ไปเกาะ
เบล
หรือว่าไปทริปกระบี่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นก็เราก็เดินทางกลับที่พักกันนะคะทุกคน ดูบรรยากาศ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปกระบี่เนี่ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิวทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย